และนี่อะไรไม่รู้เนี่ยโอ้โหเกะกะทิพหายโอ้เกะกะอะไรไม่รู้โอ้ โอ้ สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมจ่าโอพาชมนะครับวันนี้ผมจะพามาเข้าครัวนะครับผมทำเมนูอาหารมื้อเย็นวันนี้นะครับผมนี่เลยวัตถุดิบของเราก็นี่เลยนะครับผมและนี่ครับผมดูเอาเองครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม หลายคนเท่าที่ดูวัตถุดิบรู้หรือยังว่ามันคือเมนูอะไรอ่าแล้วก็นี่เลยครับผม ผักชีนะครับผมนี่ครับ ตะไคร้ ผักชีใบเลื่อยนะครับผมนี่ครับ นี่ นี่ก็จะเป็นเครื่องปรุงนะครับผม นี่เลยนะครับผม นี่ครับนี่ก็จะเป็นวัสดุในการทำนะครับผมอุปกรณ์ในกระทะไฟฟ้านะครับผมข้างล่างไม่มีเตาไฟนะครับ นี่ก็จะเป็นหัวใจของเมนูนี้เลยนะครับผมวัตถุดิบหลักของเรา เอ่อ น่องไก่พันนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำเมนูอุ๊ปไก่เหนือนะครับผม หรืออบไก่นะครับผม สามารถเรียกได้หลายเมนูนะครับผมเมนูนี้บอกไว้เลยครับเป็นเมนูต้นตำรับของคนล้านนาคนเหนือนะครับผม ว่าแล้วผมจะเริ่มตำวัตถุดิบกันก่อนเลยนี่ครับ นี่ครับโครกแล้วก็สากนะครับผม เราจะทำการใส่พริกแห้งลงไปนะครับผมนี่ครับเป็นพริกชี้ฟ้าแห้งคุณภาพดีๆนะครับผม เผ็ดมากก็ใส่มากเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะครับผมส่วนพวกผมชอบเผ็ดพอดีพอดีนะครับผม ขนาดเผ็ดพอดีไม่รู้พริกกี่เม็ดนะครับผมท่านผู้ชมนับดูเอาเองนะครับผมดูจากสายตา ผมก็ไม่รู้ว่าผมใส่กี่เม็ดนะครับผมผมยุ่มใส่ยุ่มใส่นะครับผมยุ่มภาษาเหนือมาถึงกำใส่นะครับผมหยิบใส่หยิบใส่นะครับผมส่วนหอมขาวนี่เลยครับเทลงไปนะครับผมเทลงไป เทลงไปครับผมนี่ครับ เพื่อให้การตำนะครับผมโขลก หอม ขาวแล้วก็พริกแห้งแล้วผมให้ละเอียด ไวที่สุดให้เป็นผงน้ำพริกไวที่สุดเราจะทำการใส่นี่ลงไปนะครับผมเพราะตัวเกลือมันจะมีความชื้นนะครับผมมันจะเข้าไป โดนกับตัวหอมแดงแล้วก็หอมขาวแล้วก็พริกนะครับผมทำให้ ตำละเอียดง่ายนะครับผม นี่ก็เป็นหอมแดงนะครับผม เราก็จะทำการปอกเปลือกนะครับผมปอกเปลือกหอมแดงเลยนะครับผมปอกก่อนนะครับผมปอกในลักษณะอย่างนี้นะครับผม ทีแรกคลิปนี้นะครับผมผมตั้งใจจะพูดภาษาเหนือให้เข้ากับเมนูนะครับผมยังไงก็จะพูดปะปนกันไปทั้งภาคกลางและภาคเหนือนะครับผมเอามามิกรวมกันนะครับผมทุกคนว่าดีไหมเอ่ย <laughs> ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ที่เข้ามาขอคลิปนี้ของผมนะครับนอกพี่น้องคนเมืองคนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางนะครับผมขอบคุณสวัสดีทุกคนนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผม นี่ครับแล้วก็จะทำการหั่นเลยครับผมกับปาด แบบนี้เลยนะครับผมง่ายๆนะครับผม ซอยมันซอยมะเขือเทศใส่ส้มตำยังไงอย่างนั้นเลยนะครับผมง่ายๆไม่ว่าจะซอยในรูปแบบของหนาหรือบางนะครับผมสุดท้ายก็แหลกละลายเหมือนกันหมดนะครับผม นี่ครับ ลวกๆแบบนี้เลยนะครับผมสไตล์ผมนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผม เมนูนี้นะครับผมผมคิดค้นนะครับผมเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับผม เคยทำมาแล้วก็ไม่รู้กี่ครั้งนะครับผม อร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างนะครับผมแล้วแต่จังหวะของเครื่องปรุงที่มีณตอนนั้นนะครับผม ถ้าเครื่องปรุงครบก็อร่อยครบเครื่องถ้าเครื่องปรุงไม่ครบก็อร่อยไม่ค่อยครบเครื่องเท่าไหร่นะครับผม <laughs> โอเคครับผมใส่แค่นี้พอนะครับผมรู้สึกว่าจะเยอะจัดนะครับผมอันนี้ก็เหลือไว้ใส่เมนูอื่นในวัน ถัดไปนะครับผม พร้อมแล้วก็ตำเลยครับผม และตอนนี้นะครับผมการตำก็ผ่านมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมตำไปตำมารู้ไหมครับทุกคนผมลืมใส่อะไร นี่ครับผมมันคือจักไคร้นะครับผมหรือตะไคร้นะครับผมนี่ครับแล้วก็รากผักชีนะครับผมอันนี้ผักชีอันเก่าที่เหลือนะครับผมก็เสียดายนะครับผมก็เอารากนะครับผมเดี๋ยวจะมาหั่นแล้วก็ตำผสมโขลกเข้าไปกับน้ำพริกแล้วก็ข่านะครับผมอ่าว่าแล้วก็ทำการหั่นเลยครับผมทุกคน เพื่อความเข้มข้นนะครับผมเราจะใช้ตะไคร้สองหัวเลยนะครับผม นี่ครับ เมนูนี้นะครับผมจะเน้นวัตถุดิบสมุนไพรล้านนานะครับผมสมุนไพรพื้นเมืองไม่มีสูตรตายตัวนะครับผมสามารถ ดัดแปลงสูตรได้นะครับผมตามใจชอบนะครับผมแต่ขออย่างเดียวอย่าใส่ความหวานอย่าใส่กะทิเยอะนะครับผมเดี๋ยวมันจะไม่ใช่เมนูอุ๊ปไก่เหนือนะครับผมมันจะเพี้ยนเป็นเมนูอื่นนะครับผมครับผม อาจจะชิ้นใหญ่หน่อยนะครับผม ดูจากการหั่นนะครับผม <laughs> ลีลาไม่เหมือนเชฟมืออาชีพเลยก็ผมไม่ใช่มืออาชีพนะครับผมผมเป็นแค่สมัครเล่นนะครับผม <laughs> หมอหูจะอู้อะไรอย่างไม่รู้จะพูดอะไรนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็ไร้สาระพูดไปเรื่อยบ้างนะครับผมมีสาระบ้างไม่มีบ้างก็ว่ากันไปนะครับผมได้โปรดอย่าดราม่านะครับผมแล้วก็นี่ด้วยนะครับผมนี่ ขานี่เราใส่นิดหน่อยนะครับผม ไม่เยอะนะครับผม เพราะเป็นคนไม่ค่อยชอบกินขาเท่าไหร่นะครับผม แค่นี้แค่นี้ครับแค่นี้ครับ แล้วก็นี่ครับรากผักชีนะครับผม นี่ครับ รากแก่ๆนะครับผมโอเคก็ได้แล้วครับผมอันนี้ไม่ทิ้งนี่ครับ เราก็จะรวบทีเดียวนะครับผม รวบยอดเลยนะครับผมนี่ครับแล้วก็ มาตรงนี้เลยนะผม ใส่ตรงนี้เลยใส่ลงไปเลยนะครับผมนี่ยังเหลืออีกนิดหนึ่งนะครับผม เสียดายของนะครับผมเสียดายวัตถุดิบโอเค ได้ที่แล้วเราก็จะโขลกต่อไปครับทุกคน โขลกไปเรื่อยๆโขลกไปร้องไปนะครับผม เออใช่น้องน้องวุฒิบอกว่าขมิ้นเออใช่นี่คือขมิ้นชันนะครับผมทุกคนไม่ใช่เป็นรูปแบบหัวแต่เป็นรูปแบบที่เป็นผงมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับ อันนี้นะครับผมถ้าเราใส่เยอะเราก็จะเพิ่มสีสันของเมนูเป็นสีเหลืองน่ารับประทานนะครับผม ใส่ลงไปนะครับผมประมาณครึ่งช้อนก่อนนะครับผมนี่ครับ โอเคครับผมต้องขอบคุณน้องวุฒิมากนะครับผมที่ช่วยเตือนความจำผมเตรียมไว้อย่างดีแต่กลับลืมสงสัยจะตื่น <laughs> ก็ตื่นนะแล้วตื่นตั้งแต่แปดโมงแล้วครับทุกคน อ่ะโขลกคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผมตอนนี้กลิ่นของมันนี่บอกเลยว่าหอมมากๆนะครับผมหอมกลิ่นสมุนไพรชั้นดีเลยนะครับผมนี่ครับ โอเคครับผม ทุกคนครับตอนนี้ก็ตำมาได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมนี่ครับเป็นไงสีสันจัดจ้านเหลืองอร่ามดูเข้มข้นและเผ็ดร้อนนะครับผมจูดจ้าดซีดซาดมากเลยครับนี่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยครับผมนี่เลยครับ เพิ่มรสชาติของ เมนู กะปิวนัทนันนะครับผมไม่ได้โปรโมทให้นะครับผมเป็นเพียงกระปุกนี้ครับ เดี๋ยวดมดูก่อน อืมเหม็นครับทุกคนใครว่ากะปิหอมก็บ้าแล้วนะครับเนาะถ้าหอมก็คงไปใส่แทนน้ำหอมแล้ว <laughs> นี่ครับ ใส่นิดนึงนะครับผม อย่าใส่เยอะนะครับผม นี่ครับก็ตามคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผมนี่ครับ ตอนนี้พี่เครื่องแกงของเรานะครับผม เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนี่ครับ เนรมิตสมุนไพรทุกอย่างนะครับผมพริก ตะไคร้ นะครับผมหอมขาวหอมแดงนะครับผม เอามามิกเนรมิตเป็นเครื่องแกงของเมนูอุ๊ปไก่เหนือนะครับผมนี่ครับแต่น่าเสียดายสากกับโคกนะครับผมไม่ให้นะครับผมมันก็เลยตำค่อนข้างยากนะครับผมกว่าจะละเอียดแบบนี้ต้องใช้เวลาพอสมควรเกือบจะครึ่งชั่วโมงนะครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับทุกคน โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วหลังจากนี้เราก็จะทำการ นี่ครับ ซอยไก่นะครับผมโอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะทำการนำน่องไก่นะครับผมมาหั่นเป็นชิ้นๆพอพอคำนะครับผม นี่ครับ เราจะหั่นชิ้นประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ ตอนนี้ทุกคน ทำกับข้าวนะครับผมตำน้ำพริกตำสมุนไพรตำไปตำมาฝนตกเฉยเลยครับทุกคนนี่ครับตอนนี้ฝนโปรยฝนปลายนะครับผมตกลงจากฟากฟ้าแล้วนะครับผมแต่ไม่หวั่นไม่เป็นอุปสรรคในการทำเมนูเราจะทำเมนูกลางสายฝนเลยครับทุกคน นี่ครับ หั่นไปเลยนะครับผมนี่ครับ นี่ครับผมนี่ครับ และแล้วตอนนี้ก็ทำการหั่นน่องไก่เสร็จสมบูรณ์แล้วส่วนน้ำอันนี้ ผมไม่รักผมทอดทิ้งครับ เสร็จแล้วเราจะเทนะครับผมน่องไก่เรียงลงมาในภาชนะที่เตรียมไว้นะครับผมนี่ครับผมนี่ครับ ไม่ต้องล้างแล้วครับเพราะว่าเราล้างรอบแรกแล้วแต่เพื่อความชัวร์เราจะล้างอีกรอบหนึ่งล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับผมไม่ใช่น้ำก๊อกนะครับทุกคน นี่ครับ ล้างขยำขยำขยำนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมทอดทิ้งอีกแล้วครับทุกคนนี่ครับผม <laughs> นี่ครับ เขาบอกว่าทำกับข้าวหรือร้องเพลงเนี่ย เมียจะมีชู้นะครับผมแต่ผมไม่รู้เพราะผมไม่มีเมียผมร้องได้เต็มที่นะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะทำการผัดพริกแกงนะครับผมที่เราโขลกเมื่อกี้นะครับผมนี่ครับ แล้วก็เตรียมไก่มาอยู่ใกล้ๆเพื่อความสะดวกในการจับและหยิบนะครับผมทุกคน นี่กระทะไฟฟ้าของเราไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับผม นี่ครับ อ้าวแต่ตะหลิวไม่มี น้องฟุกเอาตะหลิวมาให้หน่อยครับ ระหว่างที่รอตะหลิวจากน้องฟุกนะครับผมเราจะทำการนะครับ ใช้น้ำมันโอลินน้ำมันพืชแท้นะครับผมจากน้ำมันองุ่นคุณภาพสูงนะครับผมน้ำมันปาล์มไม่ใช่น้ำมันองุ่น นี่ครับ เราจะใส่ประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้ก็รอให้อุณหภูมิของกระทะไฟฟ้านะครับผมเดือดได้ที่แล้วเราจะทำการใส่เครื่องพริกแกงที่เราโขลกเมื่อสักครู่นะครับผม บรรยากาศดีจังเลยครับทุกคนฝนตกนะครับผมเป็นการทำกับข้าว outdoor แล้วก็มีฝนนะครับผมโปรยปลายนะครับผม ยอดเลยครับผมนี้ นี่ครับ ร้อนได้ที่หรือยังเนี่ยเราจะพิสูจน์ด้วยการ เอามือมาอังนะครับผมอังอังหมายถึงเอามือมาสัมผัสความร้อนของน้ำมันนะครับผมนี่ครับ ตอนนี้ก็เสียงน้ำมันแตก กับเสียงฝนตกเสียง แข่งกันนะครับผมตอนนี้ เสร็จแล้วเราจะทำนำเครื่องปรุงที่เราโขลกนะครับผมนี่ครับ ตักลงไปเลยนี่ครับ สีสันสวยงามไหมครับทุกคนให้กี่คะแนนดีเอ่ย นี่ครับ ตรงนี้เราจะไม่ทิ้งนะครับผมเราจะเอามาทำเป็นน้ำล้างครกนะครับผมนี่ครับ ระหว่างนี้เราจะทำการผัดนะครับผมผัดจนเครื่องแกงสมุนไพรของเราหอมนะครับผมผัดไปเรื่อยๆนะครับผม อืมอย่าบอกว่าหอมมากๆทุกคน อืมถึงขั้นแบบว่าหิวข้าวมากนะครับผมได้ข้าวสวยหอมประจานนี่คงแบบถึงใจเลยนะครับผม สำลัก ฟินไปไหนครับสุดยอดเลยทุกคน เมื่อกี้ตำเครื่องแกงสมุนไพรร้องไห้เพราะหอมแดงเข้าตาน้ำตาไหลมารอบนี้ไอ เสร็จแล้วเราจะทำการใส่ไก่ลงไปนะครับผมไก่ที่เราซอยไว้ใส่ลงไปเลยนะครับผม นี่ครับใส่ลงไปเลยครับผม ครับเข้าให้เข้ากันเลยนะครับผมทุกคนนี่ นี่ครับ แต่ถ้าเป็น กระทะนะครับผมที่เรานำไปผัดกับเตาไฟหรือเตาแก๊สนะครับผมมันจะร้อนกว่านี้นะครับผม ไก่จะสุกไวนะครับผม แต่นี่ก็ตามสภาพความแรงของไฟนะครับผม ดีนะครับฝนตกแล้วไฟไม่ดับแต่ถ้าไฟดับนี่คือทุกอย่างจบ สงสัยเย็นนี้ไม่ได้กินข้าวคงจะต้มมาม่ากับต้มไข่แทนแล้วทุกคนเอาต้มก็ต้มไม่ได้เพราะไม่มีไฟไฟไม่มาไฟฟ้าดับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับผม ผัดผัดผัดไปนะครับผม กลิ่นหอมหอมคล้ายๆแบบไส้อั่วเหนือครับผมยังไงอย่างนั้นเลยนะครับหอมจริงๆหอมถึงใจ อันนี้ก็เป็น พริกแกงสมุนไพรที่ติดก้นกระทะนะครับไม่เป็นไร เราจะผัดจนไก่แบบว่าสุกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเราก็จะทำการใส่ น้ำล้างครกลงไปนะครับผม นี่ครับ รู้สึกว่าน่าจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมไก่ นี่ครับน้ำล้างครกเมื่อกี้นะครับผมเราก็จะเทลงไปเลยนะครับผม นี่ครับ เทลงไปเลย เป็นไงครับสีสันนี่ยังไม่สุกนะครับทุกคน ระหว่างระหว่างนี้นะครับผมเราจะทำการปิดฝานะครับผมเพื่อให้ไก่แล้วก็น้ำนะครับผมสุกไวนะครับผมเพื่อให้ฝาหม้อปิดไอน้ำของอุณหภูมิในหม้อนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับผม ระหว่างนี้นะครับผมระหว่างที่รอให้ไก่สุกนะครับผมเราจะทำการหั่นผักชีแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะครับผมนี่ครับหั่นพร้อมๆกันเลยครับทุกคน เดี๋ยวไอ้นี้รากผักชี รากผักชีไทยขอเรียกว่าอย่างนี้แล้วกันเราจะตัดไว้ใส่เมนูอื่นนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมอย่าทิ้งนะครับทุกคนมีประโยชน์นะครับนี่ครับ หลายคนยังไม่รู้นะครับผมว่ารากผักชีตรงนี้มีประโยชน์นะครับผม รวมถึงรากตรงนี้ด้วยนะครับผมของผักชีใบเลื่อย แต่ก็ทิ้งก็ได้ครับอันนี้นะครับทิ้งได้นะครับผมแต่ก็เก็บไว้ เสร็จแล้วเราก็จะทำการหั่นเลยนะครับผม อันนี้ก็ต้องหั่นให้ละเอียดหน่อยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวเพิ่มสีสันให้เมนูดูน่ารับประทานนะครับผมเพราะมันเป็นสีเขียวของสมุนไพรนะครับผม ในตัวของเขาจะมีความหอมนะครับผมผักชีใบเลื่อยและผักชีไทยนะครับผม นี่ครับ ไก่อุ๊บจ่าโอนะครับผมเมนูนี้ ตอนนี้ฝนก็ตกอย่างต่อเนื่องนะครับผมทำไปด้วยฝนก็ตกลงมาด้วยนะครับผมล่าสุดนะครับผมเจ้าซูซี่หลบฝนอยู่ใต้โต๊ะนี่แล้วครับทุกคนนี่ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับ โอเคครับเป็นไงบ้างครับนี่ครับ โอเคเรามาดูไก่กันนะครับผม นี่ ก็ยังไม่สุกนะครับผมใจเย็นๆนะครับผมเราจะต้มให้นานที่สุดนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการเพิ่มน้ำเข้าไปอีกนะครับผม นี่ครับ เป็นไงบ้างทุกคน ปิดไว้เหมือนเดิม ลืม ใบมะกรูดด้วยนะครับผมนี่ครับ เบอร์กามอสนะครับผมสรรพคุณทุกคนน่าจะรู้ดีว่าทำอะไรได้บ้างนอกจากทำเมนูอาหารนะครับผม ในการฉีกใบมะกรูดเราฉีกแบบนี้นะครับผมนี่ ฉีกแบบนี้เราจะไม่หั่นเราจะไม่ซอยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับเราจะฉีกเป็นแฉกครึ่งแบบนี้นะครับผมระหว่างใบส่วนก้านตรงกลางแกนกลางของใบมะกรูดเราจะเอาทิ้งไปนะครับผม นี่ครับ อันนี้ผม ถูกสอนจากคุณป้านะครับผมคุณป้าที่บ้านที่ฝางครับชื่อป้าปานะครับผมสอนผมให้เด็ดใบมะกรูดแบบนี้นะครับผม ครับผม นี่ครับ นี่ครับผมทุกคน รู้สึกว่าตอนนี้ข้างหลังผมฝนจะเปียกเต็มเลยครับตอนนี้ <laughs> ฝนตกฝนตก ถ้าฝนตกหนักเดี๋ยวถอดเสื้อเล่นน้ำฝนเลยทุกคน นี่ครับ โอเคครับเรียบร้อยครับใบมะกรูดนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับผม ครับผม และตอนนี้อ้าวโอเคตกใจมาและตอนนี้นะครับผม อบไก่หรืออุ๊บไก่ของเราก็ ค่อนข้างจะ ได้ที่แล้วนะครับทุกคน เราก็จะทำการใส่ใบมะกรูดลงไปนี่ครับได้ที่ขนาดไหนดูเลยครับนี่ เราก็จะทำการโรยใบมะกรูดเข้าไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะตักเนื้อไก่บางชิ้นบางส่วนให้ทุกคนได้ชมได้เห็นกันนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผมทุกคน แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วก็จะทำการอบอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วเราก็จะมาดูกันทุกคนดูว่าผมต้มนานแค่ไหนเมื่อกี้ก่อนจะต้มฝนยังไม่ ฝนยังไม่ตก ต้ม จนฝนตกฝนตกตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะผมพูดไปพูดมาจะตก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  <laughs> โอเคครับนี่ครับก็รอสักครู่นะครับตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะผมนี่ครับแต่ก็มีปลอยเป็นเล็กๆนะครับผมนี่ครับ เฮ้ยก็แบบนี้ครับฤดูฝนตกตกหยุดหยุดนะครับผมที่นี่นะครับผมก็จะฝนแปดแดดสี่นะครับผมเขาบอกว่าเป็นการตกของฝนที่ทำให้เห็ดถอบเห็ดชนิดต่างๆออกดีมากนะครับผมงอกเงยได้ดีมากนะครับผมครับโอเค ทุกคนครับและตอนนี้นะครับผมอุ๊บไก่ของเรานะครับผมก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับผมหัวใจของเมนูเลยก็ว่าได้นี่ครับ รสดีนะครับผมซื้อมาใหม่ๆนะครับผมซองเท่าไหร่ไม่รู้นะครับผม นี่ครับเราก็จะทำการปรุงนะครับผม ตามใจชอบเลยนะครับผมนี่ครับ อุ๊ยร้อนตรงนี้เลยนะครับผม แค่นี้พอนะครับผมอย่าใส่มากนะครับผม ไม่ต้องใส่มากเดี๋ยวแซบนะครับผม เดี๋ยวจะแซบมากนะครับผมเพราะคนทำก็แซบมากมากแล้ว <laughs> อันนี้ก็อายิโนโมโตะผลิตจากวัตถุดิบรากจากธรรมชาตินะครับผม อุ๊ยอันนี้ก็ใส่หนึ่งเม็ดนะครับผม ไม่ใช่ล้อเล่น ประมาณนี้ครับผม ใส่คนลงไปนะครับผมเพื่อเพิ่มความนัวนะครับผมของรสชาติต้มอุ๊บไก่นะครับผมนี่ครับ เสร็จแล้วก็ชิมน้ำก่อน โอเคได้ที่แล้วแค่นี้นะครับผมเสร็จแล้วนี่ครับเรามาเพิ่มสีสันนะครับผมให้เมนูของเราด้วยนี่เลยนะครับผม ผักชีสองสหาย นี่ครับผม ขั้นตอนนี้เราจะทำการ ปิดก่อนนะครับผม ปิดเพื่ออะไรเพื่อที่ กลิ่นหอมของผักชีนะครับผมถ้าโดนความร้อนเกินไปมันจะไม่หอมนะครับผมและก็มันจะไม่มีความสดของสีสันนะครับผม ผมก็เลยทำการปิดไฟของกระทะไฟฟ้าก่อนนี่ครับ เสร็จแล้วนะครับผม เราก็ทำการโคนนะครับผมนี่โคน โคนนะครับผม คลุกเคล้านะครับผมให้เข้ากันนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมอุ๊บไก่เหนือของเรานะครับผมหน้าตาสีสันเป็นไงครับทุกคน ให้กี่คะแนนดีเอ่ยนี่ครับก็จะได้ประมาณนี้ครับผมต่อไปเราจะให้กรรมการของเรามาทำการชิมดูนะครับผมว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับผมกรรมการของเราเรียนเชิญครับผม น้องฟลุกของเรานะครับผมอ้าวชิมเลยครับผม
โอ้โห
อย่าลืมเป่าก่อนนะครับเดี๋ยวลวกปากนะครับผม เป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับ
อร่อยโอเคครับผม และนี่อะไรไม่รู้เนี่ยโอ้โหเกะกะทิพหายเออเกะกะอะไรไม่รู้เนี่ยโอ้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมสามารถดูและจำและนำไปใช้ได้นะผมรับรองอร่อยถูกปาก สะอาดถูกใจอนามัยไม่ถูกลืมแน่นอนขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมบ๊ายบาย